ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้จักหรือคุ้นเคยกับเจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้กันดีใช่ไหมครับ เจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยยี่ห้อ Watashi รุ่น WIOT หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นะครับ กล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยทาง Watashi นำเข้ามาเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ที่สามารถจะ set automation ร่วมกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ภายในบ้านเราได้ โดยใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ Watashi เอง หรือไม่ก็เป็นแอปพลิเคชัน Smart Life ที่เราคุ้นเคยนะครับ หนึ่งในฟีเจอร์ที่กล้องตัวนี้ทำได้ก็คือเรื่องของการหันกล้องไปยังมุมที่ตั้งเอาไว้ อย่างกรณีเช่นเราเปิดประตูรั้วแล้วต้องการจะให้กล้องหันไปที่ประตูรั้วเลยเนี่ยจะทำยังไง ในคลิปนี้มีคำแนะนำครับ วิธีนี้จะเป็นการทำให้กล้อง Watashi WIOT หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด สามารถหันไปยังมุมกล้องที่เราตั้งเอาไว้ล่วงหน้าได้ โดยผ่าน trigger บางอย่างนะครับ ซึ่งในที่นี้ trigger ก็คือเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่เป็นเซ็นเซอร์ประตูรั้วนะครับ อันนี้สมมุติว่าติดตั้งที่ประตูรั้วแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะต้องติดตั้งเจ้ากล้อง Watashi WIOT หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ลงในแอปพลิเคชัน Smart Life ซะก่อนนะครับ ตัวที่สองก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ซึ่งเพื่อนๆจะใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น Wi-Fi หรือเซ็นเซอร์ที่เป็น Zigbee ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เพื่อนๆติดตั้งเอาไว้ที่ประตูรั้วนะครับ ซึ่งความเร็วในการตอบสนองของเซ็นเซอร์สองแบบนี้ก็ต่างกัน เพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เราไปที่กล้องที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอควบคุมของกล้อง Watashi WIOT หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ตามปกตินั่นเองนะครับ หลักการของผมก็คือว่าเวลาที่อยู่ในสภาวะปกติ เราควรจะมีมุมกล้องที่หนึ่งเป็นมุมกล้อง Standby Standby หมายความว่าในจังหวะที่ประตูรั้วไม่ได้เปิดให้มันอยู่ตรงไหน ในคลิปนี้ผมจะตั้งเอาไว้ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการตั้งมุมกล้องล่วงหน้าเอาไว้ได้ถึงสี่มุมกล้องนะครับอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องตั้งมุมกล้องก่อนนะครับ ผมจะตั้งเอาไว้สองมุมนะครับ มุมแรกก็คือมุม Standby มุมที่สองก็คือมุมกล้องที่ประตูรั้วนะครับ ผมจะตั้งมุมกล้อง Standby ก่อนนะครับ วิธีการตั้งก็คือเราไปที่จุดๆๆตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ Preset Point ผมจะตั้งให้มุมกล้องที่หนึ่งเป็นมุมกล้อง Standby คือในสถานะปกติที่ประตูรั้วไม่ได้เปิด กดไปที่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีเป็นปุ่มทิศทางนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะตั้งให้ตรงนี้เป็นมุม Standby นะครับ ก็คือมุมประตูด้านหน้าบ้าน เรียบร้อยแล้วกด save ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่า save ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วถอยกลับไปนะครับ เราจะได้มุมกล้องที่หนึ่งเป็นมุมกล้อง Standby แล้วนะครับ มุมกล้องที่สองจะเป็นมุมกล้องที่เราต้องการ ก็คือมุมกล้องที่หันไปที่ประตูรั้ว อ่ะ เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะฮะ เสร็จแล้วกด save ตรงนี้มีคำว่า save ขึ้นมา เรียบร้อยกดถอยกลับไปหนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้มุมกล้องที่หนึ่งและมุมกล้องที่สองแล้วนะครับ สาม สี่ ยังไม่ทำอะไรนะครับ กดถอยกลับมา กดถอยกลับมา เราตั้งมุมกล้องล่วงหน้าไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ผมเอากลับในตำแหน่งปกติที่ผมตั้งเอาไว้ก่อน อ่ะ แบบนี้นะครับ วิธีการตั้งไม่ได้ตั้งในนี้นะครับ ให้เราออกมาที่ด้านนอกที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Smart Life ให้เราไปตั้ง Automation นะครับ Automation เริ่มตรงไหน กดที่ Smart ครับ ถ้าเป็นของเพื่อนๆอาจจะมี Automation อื่นๆอยู่ วิธีการเพิ่มนะครับ กดบวก When device status change ประตูรั้ว Status ให้เลือกเป็น Open เมื่อเลือก Open เสร็จ Run the device กล้องหน้าบ้าน ให้เลือกที่ Collection Point Linkage นะครับ แล้วให้เลือกมุมกล้องที่สองนะครับ เพราะว่าเป็นมุมกล้องที่หันไปที่ประตูรั้วใช่ไหมครับ กด Save กด Next มันจะให้ Confirm Automation แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ เรียบร้อยแล้วกด Save ครับ Automation Create Start using it ตอบ Yes ครับ เรียบร้อยแล้วเราจะได้สีส้มมานะครับ ขณะที่เราเปิดประตูรั้วเซ็นเซอร์เนี่ยแยกออกมันก็จะหันกล้องไปที่ประตูรั้วใช่ไหมครับ อ่ะ เรากลับไปดูซิ เราเปิดกล้องรอ ตอนนี้เป็นมุมอะไรก็ไม่รู้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเปิดประตูรั้วไม่ได้เปิดจริงนะฮะ เปิดตรงนี้ กล้องก็จะหันไปยังมุมที่ต้องการนะครับ ก็มักจะมีคำถามต่อนะครับว่าพี่ครับแล้วมันจะหันกลับมาที่มุม standby เมื่อไหร่อะครับ เราจะต้องตั้งเวลาหรือเปล่า หรือว่ามีวิธีอื่นที่ใช้ในการทำให้มันกลับมาที่มุม standby ไหม ก็ตอบว่ามี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเวลาที่เราเปิดประตูรั้วเนี่ยเปิดประตูรั้ว กล้องจะหันมาที่ประตูรั้ว และเมื่อปิดประตูรั้วเซ็นเซอร์ปิด กล้องจะหันกลับมาที่มุม standby กับวิธีที่สอง เมื่อเราเปิดประตูรั้ว กล้องหันมาที่ประตูรั้ว และเราสามารถตั้งเวลาได้ว่ากี่นาที กี่วินาที ถึงจะหันกลับมาที่มุมกล้อง standby อ่ะ เราดูแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ เปิดหันมาทางนี้ ปิดหันกลับไปที่มุม standby นะครับ เริ่มต้นให้เราถอยกลับไปที่หน้าแรกของ Smart Life นะครับ แล้วเราไปตั้งที่ Smart ตัวนี้เป็น automation ที่เราตั้งเอาไว้ว่าให้เปิดประตูรั้วแล้วหันไปที่ประตูรั้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่ม automation ที่ใช้ในการปิดประตูรั้วแล้วกล้องหันกลับมาที่มุม Standby เริ่มต้นด้วยการกดบวกครับ When device status change ประตูรั้ว Status close Run the device กล้องหน้าบ้าน Collection Point Linkage แล้วเลือกมาที่มุมกล้อง Standby คือมุมกล้องที่หนึ่งที่เราตั้งไว้นะครับ กด Save กด Next มันก็จะให้ confirm automation นะครับ เรียบร้อยแล้วกด save กด yes เราจะได้ automation มาสอง automation นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้หน่อย จะได้ไม่เหมือนกัน เอาสีเขียวแล้วกัน กด save เราได้มาสอง automation แล้วนะครับ automation แรกก็คือเปิดประตูรั้วกล้องหันไปที่ประตูรั้ว ปิดประตูรั้วกล้องจะหันมาที่มุมกล้อง standby นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ วิธีการทดสอบ กลับไปที่หน้า Control Panel ของกล้องนะครับ ตอนนี้ประตูเปิดอยู่ เปิดเปิดจากนี้นะครับ ตัวจริงไม่ได้เปิดนะ เปิดจากตรงนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ กล้องก็จะหันมาที่ประตูรั้ว และเมื่อเราปิดประตูรั้วเซ็นเซอร์ปิด กล้องก็จะหันมาที่มุม Standby ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือมุมกล้องที่เป็นประตูหน้าบ้านนะครับ วิธีที่สองนะครับจะเป็นวิธีที่เราตั้งให้มุมกล้องหันไปที่ประตูรั้วในจังหวะที่ประตูรั้วเปิด และมีการตั้งเวลาเอาไว้เมื่อครบการตั้งเวลาแล้ว ให้กล้องหันมาที่มุมกล้อง Standby เองนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็จะต้องมีการปรับแต่ง automation ของการเปิดประตูเล็กน้อยนะครับ เริ่มต้นเรามาที่ Smart สีเขียวเนี่ยเป็น automation สำหรับการปิดประตูนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกไปก่อนเพื่อป้องกันการสับสนนะครับ ลบนะครับ เราก็จะเหลือ automation สีส้มสำหรับการเปิดประตูรั้ว เราจะต้องทำการ modify เพิ่มนะครับ โดยการไปที่จุดๆๆในส่วนของ task เนี่ยให้เราเพิ่มการหน่วงเวลาเข้าไป กดบวก delay ตรงนี้มันจะ default ว่า หนึ่ง นาที เพื่อการสาธิตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้น้อยๆหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะได้รอไม่นาน สัก สิบ วินาที อ่ะ กด next จากนั้นให้เราเลือกมุมกล้อง standby เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ กดบวก run the device กล้องหน้าบ้าน correction point linkage เลือกมุมกล้อง standby คือมุมกล้องที่หนึ่งนะครับ กด save เรียบร้อยแล้ว กด save เราจะได้ task เพิ่มมาแบบนี้นะครับ จากนั้นกด save เรียบร้อยแล้ว มีการเพิ่มมุมกล้อง standby เข้าไปนะครับ กด home อ่ะ เรามาดู ใน control panel ของกล้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในลักษณะ standby ก็คือประตูหน้าบ้าน เมื่อมีการเปิดประตูรั้ว กล้องก็จะหันไปที่ประตูรั้วนะครับ แล้วก็เริ่มหน่วงเวลาแล้วครับ สิบ วินาที หันกลับมาที่เดิมนะครับ โดยไม่สนใจว่าประตูรั้วปิดหรือเปิดอยู่ มันจะหันกลับมาที่มุม standby เองนะครับ ในการใช้งานจริงเพื่อนๆอาจจะตั้งหน่วงเวลาเอาไว้นานกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าในจังหวะเปิดประตูรั้วก็อาจต้องขับรถเข้ามา หรือมีคนมาเปิดประตูอะไรทำนองนี้ อาจจะตั้งไว้ หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาทีแล้วแต่นะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้กล้อง Watashi WIOT หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด สามารถตั้งมุมกล้องเอาไว้ล่วงหน้า และเมื่อมีการ trig จากอุปกรณ์ที่เป็น trigger ประเภทนี้เนี่ยกล้องจะหันไปยังมุมกล้องที่กำหนดได้นะครับ เพื่อนๆสามารถจะประยุกต์ใช้กับเซ็นเซอร์ประเภทอื่นๆก็ได้นะครับ เช่นเซ็นเซอร์ตรวจสอบการสั่นสะเทือน เซ็นเซอร์ตรวจสอบน้ำรั่ว หรืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์หน้าต่างหันไปยังมุมที่ต้องการนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ set automation ให้กล้องหันไปยังมุมที่ต้องการ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับ trigger ตัวอื่นๆได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ